สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
องค์เทพเสริมดวง
เทพเสริมดวง
วันนี้ก็มาแนะนำรูปภาพแม่ชีบุญเรือนนะเอ่อแม่ชีบุญเรือนเนี่ยเป็นแม่ชีที่เรียกว่ามีอภิญญาสูง แล้วที่นำนำรูปภาพนี้มาก็คือรูปภาพนี้สามารถรักษาโรคได้ โรคที่เกิดจากกรรมโรคที่เกิดจากการ ลากกรรมทั้งหลาย หรือว่าโรคที่เกิดจากภายนอกภายในก็ตาม ถ้าหากเอารูปนี้ไปวางแล้วก็ <coughs> เอาน้ำอ่ะนะน้ำอ่ะบูชาอยู่หน้ารูปแล้วสวดคาถาฉิมพลีนะสวดอยู่ตลอดอ่ะแล้วจะทำให้อ่ามีพลานุภาพทำให้น้ำนั้นเป็นยารักษาโรคได้นะโดยที่มีท่านอาจารย์โอ
และนี่ก็คือแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะคะ
นะเป็นรูปนะครับรูปของท่านนะตรงไม่ได้ตรงไฟไฟเข้าอ่ะนะก็วันนี้ก็มาแนะนำว่าจริงๆรักษาโรคได้ถ้าใครที่แบบว่าชอบนะเรื่องอภิญญาสมาบัตินะไม่อยากจะแบบเจ็บตัวอะไรในยุคโควิดอย่างเงี้ย ควรมีรูปแม่ชีบุญเรือนนะ อ่าเอาไว้บูชากันมั่งนะครับเพราะว่าจะได้เสริมดวงเสริมราศีไม่ได้ขอได้แค่เพียง เรื่องสุขภาพอย่างเดียวแต่เรื่องลาภเรื่องลาภเรื่องทรัพย์ก็ขอได้ด้วยเหมือนกัน
อืม
แต่แค่เพียงว่าใครจะมีบุญพอที่จะขอตรงนั้นนะครับนะ ทำการบูชาเดี๋ยวผมจะทำการบูชาแม่ก่อนนะครับนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนามภวันตุเม นะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามา มหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะก็มาแนะนำนะครับนะรูปภาพแม่ชีบุญเรือนนะตรงบุญเติมนะครับนะก็เป็นแม่ชีใหญ่นะก็เราก็บอกได้แค่เพียงว่าเนี่ยภาพอย่างเงี้ยนะภาพเนี้ยของท่านเนี่ยท่านตั้งใจถ่ายไว้ถ่ายไว้เพื่ออะไรเพื่อให้ลูกหลานได้ทำการบูชากันต่อไปข้างหน้าเพราะว่าภาพนี้มีอานุภาพในการรักษาโรคหนึ่งสองเอ่อถ้าขยามใครติดขัดเงินเนี่ยให้สวดคาถาฉิมพลีนะในการที่จะเอ่อกล่าวนะขอโชคลาภนะช่วยได้ทั้งเรื่องสุขภาพและเรื่องเงินทองอันนี้พูดตรงๆนะ ก็ อภินิหารเนี่ย <coughs> จะต้องถามคนที่บูชาประจำถ้าใครสวดบูชาประจำตั้งใจสวดบูชาท่านเนี่ยก็จะได้พบกับอภินิหารอย่างแน่นอนนะถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า เอ่อท่านเนี่ยมีชื่อเสียง แค่รูปยังมีชื่อเสียงมีอำนาจมีพลังนะที่เรามาเล่าให้ฟังนี่ก็เพราะว่าในยุคโควิดอย่างเงี้ยบางคนไม่มีเงินไม่มีทองไม่รู้จะไปทำยังไงนะคลิกหารูปท่านได้ตามอินเทอร์เน็ตนะหรือจะเช่าบูชาจากเราก็ได้นะเราก็มีเปิดให้บูชานะครับใส่กรอบอย่างนี้อย่างดีมาสอบถามได้ใน inbox ก็ได้นะครับนะเราก็มีนะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับนะแล้วก็เอ่อถามว่าท่านมีอภิญญาสำเร็จอภิญญาสามารถมีจิตหยั่งรู้นะเดินกลางฝนไม่เปียกนะแล้วก็สามารถแบบว่าอยู่เมืองฝรั่งนะอยู่สหรัฐอเมริกาอย่างนี้พูดถึงท่านท่านก็ยังได้ยินท่านรู้หมดนะ
หมายถึงว่าท่านอยู่เมืองไทย คนอยู่อเมริกาพูดถึงท่าน
ใช่ ท่านก็ได้ยิน
ท่านก็ได้ยิน
หรือว่าขอบารมีท่านให้ท่านช่วยท่านก็รู้
หรือว่าท่านจะเดินย่นระยะทางก็ได้
ใช่
คือคือ
นะ
คือเคยมีการ ส เอ่อ เขาเรียกอะไร พิสูจน์กัน
อ่า
ก็เหมือนแบบเดินตามท่านไปเนี่ย
อ่า
ปรากฏว่าท่านเดินเร็วมากเลย ไปถึงก่อนคนที่เดินตามไป
อืม นะเออ
ต้องนั่งรถ ก็ ก็ยัง คือก็ยังเร็วมากอะ
ใช่
แล้วก็ เสกให้ฝนตกได้ ให้ฝนหยุดก็ได้
อ่า
อืม อันนี้ อภินิหารของท่านนะคะ
คืออภินิหารของท่านเนี่ยมีเยอะนะแล้วก็อย่างหนึ่ง ในที่นี้ก็คือท่านสำเร็จอภิญญาสมาบัตินะเป็นผู้รู้อืม
เออ แล้วท่านก็สามารถที่จะนั่งอยู่อีกที่หนึ่ง แล้วก็ ย้ายจากที่นี่ไปอีกที่หนึ่งได้
อืม
โดยมีคนพิสูจน์ก็คือว่าล็อกห้องไว้
อืม
ล็อกไว้ทั้งสองที่เลย
อืม
ปรากฏว่าท่านไปได้จริงๆค่ะ
นะไปได้จริงครับอันนี้อันนี้เรื่องจริงอันนี้มีมีมีคนหลายคนยอมรับและการันตีได้เลยว่าเป็นเรื่องจริงครับเรื่องราวเหล่านี้
อืม คนสมัยนั้นเขาพิสูจน์โดยการที่เขาล็อกห้องไว้ทั้งสองห้อง
นะก็
แล้ว
อืม
พิสูจน์ได้ว่าท่าน ท่านอะ
ปิดประตูโบสถ์ทั้งหมดเอาพูดตรงๆพูดตรงเลยคือแม่ชีที่เป็นเพื่อนท่านทั้งหลายเนี่ยก็ปิดประตูโบสถ์ทั้งหมดพอปิดเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็
อีกที่หนึ่งก็ปิด
ใช่ปิดหมดเลยแล้วท่านก็เลย
ที่ปลายทาง
อืมอืมอืมท่านก็เลยเหมือนเหมือนกับว่าอธิษฐานจิตนะเหมือนเหมือนกลิ้งไปนะ <laughs> อารมณ์ครั้งแรกที่ไปเหมือนกลิ้งไปแต่ครั้งที่สองครั้งที่สามอารมณ์ไม่ใช่กลิ้งไป
อืม
นะเพราะฉะนั้นน่ะเอ่อเวลาที่เราจะมาขออภิญญาสมาบัติจากท่านหรือว่าจะขอไปเกี่ยวกับพวกเอ่อพลังนะเกี่ยวกับการรักษาโรคต่างๆเนี่ยภาพเนี่ยเป็นภาพที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าเออควรไว้บูมีไว้บูชาในยุคปัจจุบันในยุคโควิดสำหรับคนที่ไม่มีเงินไม่มีทองก็หาโหลดได้นะครับมีทั่วไปนะครับภาพแบบนี้นะที่เรามาพูดตรงนี้ก็เพราะว่าอยากจะเผยแพร่บารมีของท่านนะครับนะแม่ชีบุญเรือนนะเพราะว่าท่านเนี่ยมีบารมีมากจริงๆนะครับนะในเรื่องการรักษาโรคคนแล้วก็
เรื่องทรัพย์ค่ะ
เรียกทรัพย์
เรื่องเงิน
คาถาฉิมพลีเนี่ยจริงๆพระอินทร์เอามาให้ท่านนะครับนะพระอินทร์ครับบางตำราก็ว่าพระอินทร์บางตำราก็ว่าพระศิวลีแต่โดยจริงๆแล้วก็คือเอามาให้ท่านเนี่ยเพื่อให้ท่านเนี่ยสอนให้เหล่าลูกหลานได้สวดได้ท่องกันไว้เพื่อเรียกลาภเรียกทรัพย์จะได้ไม่ตกระกำลำบากมากเกินไปเพราะในยุคอืม
แล้วก็สามารถที่จะ อ่า ปลุกเสกน้ำมนต์ได้ด้วยนะคะ ดื่ม
อืมอืมอืม
การโรคระบาดตรงนี้ก็ยังได้เลยนะ
ครับหรือจึงนำมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักและให้ทุกคนได้เข้าใจว่าเอ่อการที่เราจะบูชาสิ่งใดก็ตามนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเครื่องรางหรือว่าพระเครื่องหลักหมื่นหลักแสนนะแต่ว่าพระของดีๆนะบางทีมีแค่รูปก็ศักดิ์สิทธิ์ได้คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยได้ยินว่าเออพระเครื่องดีๆเนี่ยมันราคาแพงมาก บางคนก็ไม่มีไม่มีก็ไม่รู้จะทำยังไงผมไม่รู้จะทำไงเสร็จเนี่ยในยุคโควิดแบบนี้นะเงินทองก็หายากเพราะฉะนั้นนะก็ไม่ยากครับ หารูปได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปหรือว่ารูปตามแบบ ชมรมต่างๆที่บูชาท่านโดยตรงเนี่ยก็มีนะหรือจะเช่าบูชา ผ่านท่านอาจารย์โอ้นะเราก็มีให้บูชาแบบนี้ครับนะมีให้บูชาจำนวนไม่มากเท่าไหร่นะครับนะพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบนะครับนะรูปเนี่ยไปพร้อมกรอบเลยนะครับนะเรามีให้บูชาพร้อมกรอบนะครับถ้าเกิดสั่งเช่าบูชากันเข้ามาก็ได้อยู่นะก็ถามว่าแค่รูปยังศักดิ์สิทธิ์
พร้อมกรอบไหมคะ
แค่รูปยังศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นผมจึงมาแนะนำนะว่ารูปของเกจิอาจารย์หรือ ผู้มีบารมีนะสำเร็จอภิญญาญาณเป็นอรหันตผลนะหรือว่าสำเร็จเป็นผู้เป็นอริยเจ้าเนี่ย แค่เพียงรูปก็ยังศักดิ์สิทธิ์และสามารถที่จะทำได้จริงแต่แค่เพียงว่าหนึ่งกำลังใจต้องเชื่อมั่นสองต้องมีศรัทธาอย่างแท้จริงสาม คุณจะต้องภาวนาถึงท่านเพื่อเชื่อมบารมีเข้าถึงกัน <coughs> นะท่านอาจารย์โอ้เนี่ยท่านก็ได้ฟังนะปฏิปทานของท่านก็เหมือนกับว่าท่านเนี่ยเป็นผู้บริการนะท่านเป็นผู้ให้ใครที่มาหาท่านท่านก็ช่วยช่วยทั้งหมดไม่ว่าจะสุขภาพร่างกายเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเงี้ยถ้าหากได้บูชาท่านโดยจริงโดยใจแท้จริงก็ท่านก็จะช่วยได้จริงนะ
ค่ะ ส่วนเครื่องรางของขลังหรือว่า
อืม
รูปภาพหรือล็อกเก็ตอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถไปหาได้ที่วัด
อืม
อาวุธวิสิตารามนะคะ
นะจรัญเจ็ดเจ็ดสองนะครับก็ไปบูชากันได้แต่ว่าวันนี้ก็มาแนะนำเฉยๆนะครับนะว่ารูปนะรูปที่รูปถ่ายของท่านทุกประเภททุกชนิดครับ
อืม
สวดคู่กับคาถาฉิมพลีสามารถเป็นน้ำอธิษฐานสามารถเป็นน้ำรักษาโรคได้จริงนะครับนะเอาละนะติดต่อนะครับนะเช่าบูชานะพร้อมรูปพร้อมกรอบได้กับท่านอาจารย์โอได้โดยตรงที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับนะจะตรวจองค์ตรวจเทพหรือดูดวงนะติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า นะตามนี้ครับและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง ห หกหกหกห้าแปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะก็ ขอให้รักษากำลังใจให้ดีหมั่นสวดมนต์ภาวนาต่อสมาทานศีลห้าอยู่บ่อยๆจะทำให้เราเป็นผู้พ้นจากภัยร้ายต่างๆนะไปแล้วครับนะสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ